มี สาม ขั้นนะครับ ระดับที่ หนึ่ง ระดับที่ สอง แล้วก็ระดับที่ สาม และแน่นอนว่าคนที่เป็นระดับที่หนึ่งเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ แล้วคนส่วนใหญ่เป็นการโดยที่ไม่รู้ตัว นะหรือรู้ตัวว่ามีอาการแต่ว่าไม่คิดมากว่ามันคืออะไรนะครับ เช่น ท้องอืดท้องเฟ้อ ท้องผูก ท้องเสียอาหารไม่ย่อย มีแก๊สในกระเพาะอาหาร รู้สึกว่าอิ่มอึดอัด บางคนหายใจไม่ออกนะครับ บางคนเนี่ยนอนหลับไม่ค่อยสนิท อันนี้เป็นอาการของกรดไหลย้อนเริ่มแรก ซึ่งจริงๆเราไม่เรียกว่ากรดไหลย้อน แต่เราเป็นอาการเริ่มแรกขั้นที่หนึ่งของอาการที่ผิดปกติเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนั่นเองนะครับ ระดับที่สองนี่ก็คือจะรุนแรงขึ้นมานะครับ อาการจุกเสียดแน่นท้องอาหารไม่ย่อยนะครับ เลอเปรี้ยวมีบ่อยขึ้น มีนานขึ้นนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยนานขึ้น แล้วบางทีเนี่ยขั้นที่สองเนี่ยอาจจะต้องใช้ยานะครับ ที่เรารู้ว่าไอ้ยาที่เขาไป รับประทานกันตามร้านขายยาเนี่ยมารักษามาดูแลถึงจะหายนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สอง แต่พอไปถึงขั้นที่สามเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแล้วนะครับ จะเป็นตั้งแต่ เลอเปรี้ยวนะครับ มี ความเปรี้ยวเนี่ยย้อนขึ้นมานะครับ ที่เขาเรียกว่าเปรี้ยวคอขมคอประมาณนั้นนะครับ มีเจ็บยอดอกนะ ตั้งแต่ขั้นที่สองบางทีก็มีเจ็บยอดอกแล้ว แต่ว่าพอขั้นที่สามเนี่ยจะแสบปวดแสบปวดร้อนที่ยอดอก บางคนเนี่ยเป็นมันนานๆนะ กรดไหลย้อนนานๆเนี่ยกรดมันขึ้นมากัดฟันจนผุหรือว่ากัดไอตัวขั้วปอดขั้วหัวใจจนสึกก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนนานๆ และโดยเฉพาะในขั้นสามเนี่ยจะเป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคปอดตามมาได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นสามก็คือขั้นสองนะครับ ทั้งจุกเสียดแน่นท้องนะครับ เลอเปรี้ยวกรดย้อนขึ้นมา นอนราบไม่ได้ ต้องนอนเอียง นอนไม่หลับ มีปวดหัวตัวร้อน รู้สึกว่าเขาเรียกว่าครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วก็ไม่สบายตัวหลังจากรับประทานอาหารนะครับ อันนี้คือขั้นที่สามแล้ว แต่อย่าลืมว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมีสามขั้น ถ้าเราสามารถจะรู้ตัวนะครับ แล้วก็ปรับพฤติกรรมรวมทั้งการกินวิตามินยูหรือว่าแอลเมทิโอไนน์ไปด้วยนะครับ จะทำให้ไอ้พวกนี้เนี่ยหายไปนะครับ รวมทั้งกรดไหลย้อนเนี่ยบางทีมาร่วมด้วยอีกหนึ่งอย่างก็คือโรคกระเพาะอาหารนั่นเอง คือการมีแผลหรือว่าการมีความเสียหายของเนื้อเยื่อในระบบของลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่นะครับ ตัววิตามินยูเนี่ยนะครับหรือว่าแอลเมทิโอไนน์เนี่ยสามารถที่จะช่วยทั้งรักษาแล้วก็ดูแลแผลในกระเพาะอาหาร แล้วก็ลดอาการกรดไหลย้อน จุกเสียดแน่นท้องนะครับ รวมทั้งอาการอื่นๆนะครับที่เกิดอยู่ในระบบทางเดินอาหารได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งการกินอาหารให้ถูกต้องนะครับทานน้ำให้เพียงพอปรับพฤติกรรมนอนหลับพักผ่อนให้ดีและที่สำคัญมากๆนะครับครึ่งหนึ่งของอาการพวกนี้เกิดขึ้นเพราะความเครียดและก็สภาวะจิตใจของเรานั่นเองอย่าลืมปรับความเครียดและก็สภาวะจิตใจนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับการเป็นกรดไหลย้อนแล้วก็โรคกระเพาะอาหารรวมทั้งคนที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วหรือว่าโรคกระเพาะอาหารแล้วนะครับการปรับจิตใจนะครับการรับประทานสารอาหารที่ถูกต้องนะครับจะทำให้อาการพวกนี้เนี่ยค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไปในที่สุดครับ